มื้อเช้านี้ค่ะ ข้าวหมูอบสับปะรดค่ะ ใส่สับปะรดไปหนึ่งถุง <laughs> น้องเขาปอกขาย น้องลูกอา <laughs> เนี่ยค่ะ กว่าเราจะเข้าออกได้ น้องหมาเข้ามาขุด ขุดหลุมไว้ตรงนี้ค่ะ <laughs> ต้องใช้แรงมากเลยค่ะ เดี๋ยว ปีใหม่นี้ก็จะได้ย้ายแล้วค่ะ หลานเขาจะย้ายให้ หลานไปหาเช่าอยู่ที่อื่น <laughs> เราก็จะกลับไปอยู่กระท่อมแม่ไม้ของเรา ไปค่ะ ไปเก็บตะวัน คลิปเช้าที่ไปเก็บตะวัน <laughs> เมื่อเช้านี่เห็นมีหมอกนิดๆค่ะ อุ๊ย โอ้ ลูกหนอลูก ได้ยินหลานบอกเมื่อเช้านี้ <laughs> มะพร้าว มะพร้าวอยู่กลางกลางถนน พากันไปคาบมาเล่น อือไปไหนแล้วล่ะ <laughs> เบส สวัสดีแม่ สวัสดีครับแม่หรือยัง ฮะ ทองขาว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่ออาทิตย์ที่ เมื่อวันอาทิตย์ เอ่อ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นวันหยุด เรากับน้องกายก็ช่วยกัน ตัดถั่วแปบออก เอาไว้แต่เครือข้างล่าง ถึงเขาติดฝักข้างบนเราก็ไปเอาไม่ได้อยู่ดี ก็เอาไว้ให้เขาออกข้างล่างก็พอ <laughs> แล้วตอนนี้มีดอกกุหลาบ มีกล้วยไม้ อุ้ย เนี่ยค่ะ กว่าเราจะเดินทางได้ อึ๊บ <laughs> อยากได้รถไฟฟ้าค่ะ ได้แล้วแต่ไม่ถูกใจไม่ไม่ใช่สเปคของเรา ล้อก็บาง ล้อเล็กกว่านี้อีกไปลำบาก เลยต้องมาใช้คันเก่า เดี๋ยวจะร้องเพลงรอ รอคันใหม่นะคะ ร้องทุกวันวันละสองสามเพลงเนาะ นั่นค่ะ เออ ไม้กำลังกำลังจะบานค่ะกำลังตูมค่ะ กุหลาบ กุหลาบก็ตั้งต้นละ <laughs> เดี๋ยวก็จะได้เติมดินให้เขา แต่ต้องหาอิฐก่อน <laughs> เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นเดียว เก็บเอาวันเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิตแสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าคลึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟ้าฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้าส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่ง ใจเย็นสิลูก แม่ช้า เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว ธรรมดาเวลาฟ้าคลึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้าส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดิน เริ่มใหม่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว โอ้ย ตอนนี้ลงไม่ได้ <laughs> หาท่อนลงไม่เจอ วันนี้มาปิกนิกนอกบ้านค่ะ ข้าวหมูอบสับปะรดค่ะ อืม มีขิงด้วยค่ะ ไม่ได้ชิมเลยค่ะ ก็บอกน้องกายให้เขาใส่นี่ กี่หยดกี่หยด ใส่เกลือไปสักสามเม็ด <laughs> เพราะตอนล้างหมูอ่ะ เราอ่ะ ใส่เกลือไปแล้ว ไปอยู่แล้ว ล้างเกลือ โอ๊ย ขอโทษค่ะ ล้างด้วยเกลือค่ะ เอาเกลือใส่เขย่าเขย่า สักพักก็ ไปล้างออก อะไรเนี่ย ใครโทร โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ไม่รู้ใครโทรเข้า